สวัสดีค่ะ ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ค่ะ วันนี้ค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ BMW C650 นะคะสปอร์ตใช่ไหมพี่ขวัญหนู่พูดชื่อผิดไหมพูดถูกต้องเนาะBMW
ใช ใช่
ค่ะเห็นไหมคะติดตั้งอะไรไปมองแทบจะไม่เห็นเลย เพราะว่ามันเนียนมากๆเลยค่ะ กับไฟสปอร์ตไลท์ตัว 60 วัตต์จากร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ติดตำแหน่งนี้จ้าลำแสงไม่บัง เดี๋ยวเรามาดูที่ฉากกั้นนะว่า ติดแบบนี้เนี่ยติดได้หรอพี่ขวัญและลำแสงจะบังหรือเปล่านี่ค่ะ ไม่บังเลย
หาสวิตช์เจอป่ะ
สวิตช์หาไม่เจอเนี่ยนะปัญหาอ๋อเจอแล้วนี่ปัญหาสวิตช์อยู่นี้ นี่นะคะ นี่เปิดไฟนี่คือไฟเดิมของรถนะคะคันนี้มี park ไม่ได้นะ BMW
ได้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 
ทำได้ด้วยเหรอ
ทำแล้วเรียบร้อย
โอเค เปิดสีขาวค่ะ park ไฟสูง ขอทางได้เลยจะขึ้นเต็มระบบขึ้นเป็นครึ่งขาวครึ่งเหลืองเนาะ ไฟเหลืองค่ะ เน้นย้ำใช้กลางวันใช้ความเร็ว อย่างพี่เจ้าของรถคันนี้เดี๋ยวเขาจะไปน่านนะเขาจะไปน่าน สามารถใช้ลำแสงนี้ได้เลยตอนกลางวันนะคะ ให้รถใหญ่เห็นเราชัดเจนขึ้น park ไฟสูงได้เช่นกันช่วงกลับทากลับรถเนี่ยหนูเจอมาแล้วที่ไปมานะคะ park ไฟใช้ได้นะคะ มีประโยชน์มาก ไม่เปิดไฟอะไรเลยค่ะ ก็สามารถ park ไฟได้เช่นกัน หรือเปิดยิงยาวๆได้ใช่ไหมพี่ขวัญรถสวนมาปิดให้เขาได้เช่นกันเลยเนาะ
ได้
สวิตช์อยู่ด้านนี้เนียนมากๆเลยความเก็บของตะขวัญเนาะเอาละค่ะ ลูกค้าท่านใดค่ะ สนใจอยากติดตั้งชุดไฟสปอตไลท์ขอให้มั่นใจในร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ได้เลยเราอะติดตั้งได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะคะ เอาละขับขี่ปลอดภัยทุกครั้งที่เปิดไฟให้คิดถึงช่างขวัญโอเค วันนี้สวัสดีค่ะ